ว่ายน้ำไม่เป็น ไม่มีเพื่อนอายุเยอะแล้วเรียนได้ไหม
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
สวัสดีครับผมเจง Deep Finder วันนี้ EP ที่ 3 คำถามที่ถูกถามเข้ามาบ่อยมากๆเกี่ยวกับ Freediving คำถามที่ 1 คำถามที่เจอบ่อยมากๆ มากที่สุดละเวลามีคนทักเข้ามาว่าอยากเรียน freedive ก็คือว่ายน้ำไม่เป็นเรียน freedive ได้ไหม แล้วต้องไปเรียนว่ายน้ำมาก่อนไหมคำตอบก็คือว่ายน้ำไม่เป็น freedive ได้ ไม่ต้องไปเรียนมาก่อนด้วย เหตุผลคืออย่างนี้ครับ freedive อ่ะเราต้องการลอยตัวอยู่ผิวน้ำเวลาเดียวเลยก็คือเวลาที่เราพัก คราวนี้เวลาที่เราพักอยู่ผิวน้ำเนี่ย freedive อ่ะมีแว่นมีหน้ากากอ้าวแว่นกับหน้ากากคืออันเดียวกันครับ มันต่างกันตรงไหน แว่นกับหน้ากากคืออันเดียวกัน เขามี mask มี snorkel มี fin mask ทำให้มองเห็นใต้น้ำแล้วแมสของ freedive อ่ะมันปิดลงมาถึงจมูกด้วยทำให้เราไม่ต้องมีความกังวลแบบว่าน้ำจะเข้าจมูกไหมอันเนี้ยสบายแล้วหนึ่ง สอง snorkel เวลาเราคว่ำหน้าอยู่อ่ะเราก็หายใจได้ตลอดเวลามันก็ไม่อึดอัด 3 คือมีฟินช่วยให้เราประคองตัวได้ อันเนี้ยคือระหว่างว่ายน้ำกับ freedive อ่ะ freedive สบายกว่าเยอะเวลาลอยตัวผิวน้ำที่เหลือว่ายน้ำกับ freedive ไม่มีอะไรเหมือนกันแล้วสำหรับมือใหม่ที่จะเข้ามา freedive อ่ะเพราะฉะนั้นใครอยากเรียน freedive แต่ว่ายน้ำไม่เป็นมาได้เลย แล้วจะรู้ว่าการลอยตัวผิวน้ำอ่ะของ freedive ง่ายกว่าคนที่เขาว่ายน้ำปกติเยอะมาก ถ้าถามต่อไปก็คือ freedive มาเรียนคนเดียวได้ไหม ได้ แล้วก็เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะ เวลาคนที่เขามาเรียน freedive อ่ะส่วนใหญ่ก็มาคนเดียวนะ ถ้าเทียบกันนะคนมาเรียนคนเดียวมากกว่าคนที่มากับเพื่อนมากับแฟนมากับครอบครัวอีกคราวนี้ข้อดีของการมาเรียนคนเดียวอ่ะมันก็มีเยอะอยู่นะหนึ่งก็คือได้เพื่อนใหม่ๆที่เราไม่คิดว่าจะเจอบางทีมันต่างสังคมต่างสาขาต่างอาชีพอ่ะมันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ดีมากๆ แล้วคราวนี้พอมันเป็น freedive อ่ะมันเป็นกิจกรรมที่แบบเวลาทำอ่ะเราต้องมี buddy คราวนี้ด้วยความที่มันต้องมี buddy อ่ะเราจะมีโอกาสได้แบบพูดคุย แล้วก็ช่วยเหลือกันอ่ะมันจะทำให้เราเหมือนได้เพื่อนใหม่คนหนึ่งที่มันสามารถสนิทกันได้เร็วมากๆประมาณหนึ่งด้วย อันนี้คือข้อดีของมันคำถามต่อไปก็คืออายุเยอะแล้วเรียนได้ไหม หรืออายุเท่าไหร่เรียนได้บ้าง อันนี้ตอบในเอเจนซี่ที่ผมเป็นครูอยู่แล้วกันก็คือพอมันเป็นของ SSI เนาะของ SSI อ่ะก็คือเริ่มดำได้ตั้งแต่ 6 ขวบ แล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ แต่เขาเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีอายุเกินกว่า 45 เขาก็แนะนำว่าให้เราไปปรึกษาคุณหมอหรือว่าไปตรวจตามโรงพยาบาลน่ะเขาจะมีโปรแกรมตรวจว่าเรามีร่างกายฟิตพอที่จะดำน้ำได้หรือเปล่า ถ้าไปตรวจมาแล้วดำได้ อันนี้ก็โอเคครับก็สามารถดำได้ง่ายๆ แค่นี้เลย แล้วก็อันนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันนะ เรียนดำน้ำกี่วันถึงจะดำได้ อันเนี้ยเราต้องมาตี scope ก่อนว่าคำว่า ดำน้ำกี่วันดำได้อะไอ้คำว่าดำได้ของเราอะมันคือดำได้ขนาดไหนถ้าพอที่จะแบบจุ่มตัวลงไปได้แวบหนึ่งแล้วขึ้นมาอันเนี้ยวันเดียวทำได้แต่ถ้าเราอยากจะแบบลงไปชมนกชมไม้ได้นานๆรู้จักเทคนิคที่ดีอันเนี้ยมันก็จะต้องใช้เวลาหลายวันหน่อยหรือถ้าสำหรับใครที่แบบโอ้โหเคยไปเห็น freedive มาแล้วแบบเห็นเขาแข่งกันแล้วมันดูมีความเป็นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกนั้นอ่ะอย่าว่าแต่ 2-3 วันเลยคือบางทีเป็นเดือนหลายหลายเดือนมันก็ต้องแบบซ้อมต่อไปเรื่อยๆอ่ะแบบที่คลิปก่อนหน้าเนี่ยเคยพูดให้ฟังแล้วว่ามันมีความเป็นกีฬาอยู่ในตัวของมันอยู่แล้วอ่ะไม่ว่าเราจะดำไปด้วยวัตถุประสงค์อะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีพื้นฐานมี skill ที่ดีอ่ะมันก็จะทำให้เราแบบดำน้ำแบบ freedive เนี่ยได้ง่ายขึ้นคำถามต่อไปมันจะคล้ายๆกันนิดนึงก็คือลงคอร์สเนี่ยการันตีเลยไหมว่าดำน้ำได้ส่วนตัวผมนะไม่การันตีครับตามเหตุผลก่อนหน้าเนี่ยคือเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่า freedive มันเป็นกีฬาเนาะคราวเนี้ยมันจะดำได้ดำไม่ได้ได้ดีได้ไม่ดีขนาดไหนอ่ะให้มองอย่างนี้แล้วกันมันเป็นความร่วมมือกันของครูกับนักเรียนเนาะคือถ้าเราอยากทำให้ได้ดีเราก็ต้องฝึกเราก็ต้องซ้อมติดปัญหาตรงไหนอย่างเงี้ยเราก็คุยกับครูว่าเอ้ยครูติดตรงนู้นติดตรงนี้เราอยากทำให้ได้ดีกว่านี้มันทำอะไรได้อีกบ้างแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากทำให้ได้ดีแต่เราขี้เกียจซ้อมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะคราวนี้มันก็เลยใช้คำว่ามันการันตีไม่ได้ว่ามาลงคอร์สแล้วเราจะดำเป็นดำได้อะแต่สิ่งที่แบบการันตีให้ได้อย่างหนึ่งก็คือถ้าเราซ้อมเราจะทำได้ดีแน่ๆอีกคำถามหนึ่งก็คือคอร์ส freedive ต้องเรียนต่อกันเลยไหมอันนี้ใช้คำว่าแล้วแต่ความสะดวกของเราแล้วกันสำหรับคอร์ส1วัน2วันอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีปัญหากันเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใช้เสาร์อาทิตย์เนาะแล้วมันก็เรียนเสาร์อาทิตย์ปุ๊บแล้วมันก็จบเลยแต่สำหรับบางคอร์สที่มันแบบยาวแบบ3วัน4วันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็แล้วแต่สมมุติถ้ามัน4วันเนาะเราเรียน1 2 3 4ปุ๊บข้อดีมันก็คือมันพอมันเป็นกีฬาเนาะพอเราได้ซ้อมได้ทำอะไรต่อเนื่องกันอ่ะมันก็จะมีแบบพัฒนาการที่เร็วดีถ้าถามว่าถ้าสมมติเราไม่มีเวลาเสาร์อาทิตย์นี้แล้วเราเว้นไปข้ามไปเรียนอีกเสาร์อาทิตย์หน้ามันจะมีข้อเสียขนาดนั้นไหมมันก็ไม่นะข้อดีของมันก็คือพอเราเรียนเสาร์อาทิตย์นี้ปุ๊บใช่ไหมเราก็จะรู้แล้วเอ๊ะเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เรามีอะไรที่เราจะต้องกลับไปฝึกซ้อมที่บ้านคือ freedive มันมีเอ็กซ์ไซส์บางอย่างที่กลับไปซ้อมที่บ้านได้แล้วมันดีด้วยเรียนปุ๊บกลับไปซ้อมที่บ้านระหว่างนั้นก็ทำการบ้านส่งครูมามันก็จะมีคอมเมนต์กันแล้วเราก็พอพร้อมปุ๊บเราก็นัดเสาร์อาทิตย์เข้ามาเรียนอีกทีหนึ่งแบบเนี้ยมันก็มีข้อดีของมันในอีกแบบหนึ่งเหมือนกันสรุปก็คือจะเรียนติดกันหรือจะเว้นก็ไม่ได้มีอะไรต่างกันมากขออย่างเดียวก็คือเวลาเว้นอ่ะเราอย่าเว้นจนนานเกินคือถ้าสมมติว่าเรียนเดือนนี้อีก 3-4 เดือนค่อยมาเรียนใหม่เงี้ยคือบางทีมันลืมแล้วมันต้องเริ่มใหม่ก็อันนั้นก็นานไปก็ประมาณนี้ครับสรุปของ EP นี้นะครับว่ายน้ำไม่เป็นดำได้จะมาคนเดียวหรือจะมาเป็นกลุ่มได้หมดสนุกไม่ต่างกันอยากดำได้ดีก็ซ้อมเยอะๆอยากดำชิลๆอยากดำเล่นๆก็ไม่ต้องใช้เวลาเยอะก็แล้วแต่ passion ของเราตั้งแต่ 6 ขวบขึ้นไปทุกคนเรียน freedive ได้หมดถ้าร่างกายแข็งแรงสำหรับ EP หน้าเดี๋ยวจะพาไปดูว่า freedive ที่เขาทำการแข่งขันกันอยู่อ่ะเขาแข่งขันกันยังไงบ้างที่ไหนมีแบบไหนแล้วมันสนุกแค่ไหนรอดูได้เลยครับเหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ชอบ Deep Finder ชอบสิ่งที่พวกเรากำลังนำเสนออยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็แนะนำบอกต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ